วันนี้ออยจะมาพูด อี พี ที่เก้าของออยแล้วนะคะสำหรับการเริ่มต้นของการซูมวันศุกร์ของออยเนี่ยนะคะก็คือว่าการทำเพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายให้สำเร็จนะคะต้องบอกก่อนว่า อี พี นี้เนี่ยออยพูดมาจากพลังใจของออยอย่างแท้จริงนะคะหลังจากที่ออยได้ไปแกะมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแกะเป็นคลาสที่ตอนแรกบอกตามตรงว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้อะไรมากเพราะเนื่องจากว่าตัวเองได้ปลดล็อกกับทุกสิ่งทุกอย่างออกไปหมดแล้วนะคะจากคลาส เอ บี ซี นะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าศักยภาพของมนุษย์แล้วก็ก้นก้นบึ้งของมนุษย์จริงๆอ่ะมันยังมีอีกหลายอย่างมากเลยที่เรายังยังไม่รู้แล้วบางทีเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรด้วยซ้ำนะคะดังนั้น อี พี เนี้ยออยก็จะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่ออยได้มาจากแกะรวมถึงขอขอบคุณน้องจีด้วยนะคะที่ได้ส่งพอดแคสต์ของเอ่อคุณขุนเขามาให้นะคะตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ส่งมาได้กำลังดีมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนไฟมันลุกอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งใส่ไฟลงไปอีกมันก็ยิ่งยิ่งลุกหนักเข้าไปอีกนะคะกลายเป็นว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะหลังจากกลับมาจากแกะเนี่ยมันกลายเป็นว่าไฟลุกโชนในตัวออยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าพลังงานที่ดีมันมาจากไฟในตัวเองนะคะแล้วให้เสียงของการประสบความสำเร็จมันดังด้วยตัวมันเองนะคะเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยแต่เราแค่หมกมุ่นมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำนั่นแหละค่ะอ่ะโอเคเริ่มต้นเป้าหมาย คำว่าเป้าหมายนะคะทำไมจะต้องมีเป้าหมายแล้วผู้นำหลายๆครั้งจะต้องพูดเสมอว่าเป้าหมายนะคะแล้วก็ Seven Workflow ของที่นี่ โอ ที จี ก็พูดคำว่าเป้าหมายอีกเช่นเดียวกันเอาจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันมีความสำคัญอะไรมากนะเพราะว่าออยรู้สึกว่าการที่ออยได้ไปบรรยายให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะพนักงานบริษัททั้งหลายแหละออยรู้สึกว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยมันล่องลอยมากๆแล้วก็แอบรู้สึกว่าคนที่มีเป้าหมายจริงๆอ่ะก็คือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเพราะว่าอะไรธุรกิจธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เราต้องดำเนินการด้วยตัวเองแล้วเราต้องสั่งการด้วยตัวเองถูกปะมันก็เลยทำให้มีเป้าหมายได้ชัดเจนเช่นฉันจะต้องทำธุรกิจนี้ให้สำเร็จฉันไม่สามารถที่ทำให้ธุรกิจนี้ล้มเหลวได้แต่ว่าเป็นคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ทำตามคำสั่งของเจ้านายโดยซะส่วนใหญ่ดังนั้นก็เลยไม่มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนตอนแรกออยก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าเออเป้าหมายมันจะสำคัญขนาดไหนแต่พอนึกภาพไปว่าที่เราเคยพูดเปล่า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 ไปบอกว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายชีวิตเราก็ไม่ชัดเจนอันนั้นน่ะคือจะบอกว่าแน่นอนมากๆเลยหลังจากที่ออยได้ออกจากคลาสแกลกเนี่ยนะคะออยก็ได้สอนเป้าหมายให้กับต้นน้ำนะคะเพราะว่าจะบอกว่าออกมาก็บอกลูกเลยเหมือนกันบอกว่าหนูโตขึ้นหนูอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรหารีบหาตัวเองให้เจอเพื่อที่ได้เออเราจะได้มีเป้าหมายชัดเจนเราจะได้ไม่เราจะได้โฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องเห็นไหมคะตามรูปเนี้ยเรียนรูปผู้ชายที่มองธงไปอยู่ยอดภูเขาเหนือสุดนะคะมันคือเป้าหมายจริงๆเป้าหมายเราสามารถมีหลายอย่างได้นะคะอันนี้เป็นบทความหนึ่งที่ออยท่องใน แกะนะคะออยอยากจะให้ทุกคนแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปท่องกันเพราะตอนแรกออยบอกว่าเป้าหมายอันเนี้ยออยไม่ได้คือพูดแล้วแบบล่องลอยในตอนแรกบอกตามตรงนะตอนนี้กลายเป็นว่ามันดันสะท้อนอยู่ในหัวออยทุกเช้าเลยอ่ะ อ่านไปพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้แต่อ่านไปพร้อมๆกัน นะคะฉันคือเป้าหมายชีวิตที่มีเป้าหมายคือชีวิตที่มีคุณค่าแล้วออยก็เลือกคำว่า สิบห้า ห้า บี อาร์ Frontline คือเป้าหมายเป้าหมายคือ สิบห้า บี อาร์ Frontline ถ้าไม่มีเป้าหมายฉันก็ไม่มีคุณค่าถ้าฉันไม่มีเป้าหมายฉันก็ไม่มีคุณค่าฉันอยู่ได้เพราะมีเป้าหมายเป้าหมายอยู่ได้เพราะมีฉันเป้าหมายอยู่ได้เพราะฉันคือเป้าหมายชีวิตคือเป้าหมายเป้าหมายคือชีวิตฉันรู้ว่าฉันสามารถทำได้ รู้ไหมคะทุกคนออยพูดคำนี้ในแกกอะ พูดมากกว่าร้อยครั้งอะ แล้วเราจะต้องท่องคำนี้ให้ขึ้นใจสิ่งที่เราจะผ่านด่านนี้ได้ก็คือเราจะต้องมีความมุ่งมั่นตอนแรกไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าความมุ่งมั่นในการประกาศเป้าหมายคืออะไรพี่อ๋องวันนี้ออยเข้าใจแล้วค่ะใน วี ที อาร์ ของพี่อ๋องอะใครที่ดู วี ที อาร์ พี่อ๋องใน เอส โอ พี่อ๋องประกาศเป้าหมายแล้วด้วยความสายตาอย่างมุ่งมั่นว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรฉันจะทำรายได้ฉันจะฉันจะทำนู่นฉันจะทำนี่ฉันจะเป็นนั่นฉันจะเป็นนี่ฉันจะอย่างงู้นฉันจะอย่างนี้ออยก็ตอนแรกไม่เก็ตนะคะว่าทำไมต้องประกาศเป้าหมายเพื่ออะไรมันดูไร้สาระจังเลยแต่ ฉันไม่ได้พูดเพื่อให้ใครได้ยินแต่ฉันพูดเพื่อให้ฉันได้ยิน ฉันคือเป้าหมายชีวิตที่มีเป้าหมายคือชีวิตที่มีคุณค่า แค่สองประโยคนี้เป็นสองประโยคที่มีมีพลังมากนะถ้าเราพูดได้ออกมาจากใจนะคะดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าเราอยากเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องมีเป้าหมายค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน ก็ไม่จำเป็นค่ะก็ไปเป็นคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนคนอื่นๆก็พอ นะคะอ่ะคราวนี้มาต่อเนื่องว่าทำไมเราต้องมีเป้าหมาย นะคะเป้าหมายคืออะไร มหาลัยฮาร์วาร์ดนะคะได้ทำการวิจัยด้วยการเก็บข้อมูลจากนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีจบการศึกษาและทำงานแล้วจำนวนหกร้อยกว่าคนนะคะพบว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายในชีวิตระยะสั้นๆแบบคร่าวๆนะคะว่าฉันอยากจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นฉันอยากจะปรับตำแหน่งอะไรประมาณนั้นนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายในชีวิตสั้นๆชัดเจนอ่ะอย่างเช่นเอ่อภายในภายในปีหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องไปเป็นระดับ manager ให้ได้ภายในปีหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องขยับตำแหน่งในตำแหน่งนี้ให้ได้ในวันนี้วันนั้นเท่านั้นอันนี้ชัดเจนนะคะส่วนอีก สามเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายในชีวิตระยะยาวที่ชัดเจนนะคะ จริงนะ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะออยเชื่อว่าลองไปถามเพื่อนๆเราในในในออฟฟิศสิ แต่ละคนมีเป้าหมายชัดเจนปะ เชื่อว่าไม่มีนะคะ หรือก็ทำงานไปวันๆ เจ้านายสั่งอะไรก็ทำนะคะ จริงๆพออย่างนั้นน่ะ แต่พอคนที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คำถามคือเราอยากเป็นคน สามเปอร์เซ็นต์ หรืออยากเป็นคน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของในนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพบว่ากลุ่มคนที่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่มีเป้าหมายระยะยาวอย่างชัดเจนเนี่ย ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงในสังคมภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปีหลังจากจบการศึกษา อันนี้ค่ะ ก็เขาได้ทำการเก็บข้อมูลมาแล้ว ดังนั้นตอนนี้ออยอยากให้ทุกคนถามตัวเองว่าอยากเป็นคน สามเปอร์เซ็นต์ หรืออยากเป็นคน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าอยากเป็นคน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำงานแบบนั้นต่อไปนะคะ แต่เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรนะคะ เป้าหมายในชีวิตทางที่เราคุยคุยกันเปิดการ์ด สิบสอง ใบเนี่ย มันคือเป้าหมายตรงนี้แหละ คำถามคือตอนนั้นออยก็ยังพูดคำเดิมว่าออยก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเปิดเป้าหมายให้ฟัง แล้วก็ต้องถามว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร เพราะว่าคนหลายคนที่ออยไป recruit อะ หรือใครๆก็แล้วแต่ไป recruit อะ ไม่มีใครมีเป้าหมายในชีวิตเลย รายได้เพิ่มอิสรภาพทางการเงินธุรกิจส่วนตัวมีเวลามากขึ้น เกษียณแล้วก็มีรายได้เข้านะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเอง ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มีเพื่อนเพิ่มชำระหนี้ การศึกษาและมรดกให้ลูก บ้านรถในฝันเที่ยวทั่วโลก อันนี้แหละมันอาจจะเป็นเป้าหมาย จริงๆมองส่วนตัวมองว่าเป็นเป้าหมายคร่าวๆด้วยซ้ำนะคะ การที่ไปแกะเขาให้สร้างเป้าหมายในชีวิตเลย ออยบอกเลยว่าออยตั้งเป้าหมายมีชีวิตเดือนละล้าน ออยว่าการมีชีวิตเดือนละล้านมันสามารถตอบโจทย์ สิบสอง ข้อในนี้ได้ทั้งหมด และหาเจอได้ในธุรกิจนูสกินอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงได้บอกบอกว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยังคิดอะไรไม่ออกว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร ลองบอกมา สิบสอง ข้อ จริงๆออยขอแค่ข้อเดียว ข้อเดียว ข้อเดียวเท่านั้น แล้วคุณลองพูดประกาศเป้าหมายข้อเดียวอันเนี้ยออกไป ในตัวเองทุกๆวัน ออยเชื่อว่าทุกคนน่ะจะประสบความสำเร็จได้ จากสิ่งที่ตัวเองพูดสะท้อนให้เห็นตัวเองนะคะ อาจไม่จำเป็นจะต้องด้วยเงิน บางคนไม่อินกับเรื่องเงินนะคะ ไม่อินกับเรื่องเงิน ทำไมฉันจะต้องมีเงินเยอะ รู้สึกว่ามันเป็นทุนนิยมเหลือเกิน คำพูดนี้เป็นคำพูดที่เพชรพูดเสมอให้ได้ยิน แต่เพชรจะพูดเสมอว่าผมอยากช่วยคน หนึ่งร้อย คน หนึ่งพัน คนให้ได้ มันก็คือเป้าหมาย เป้าหมายใครก็ได้ จะเล็กหรือจะใหญ่ไม่สำคัญ แต่มันคือเป้าหมายในชีวิตของคุณที่คุณให้ความสำคัญนะคะ ดูถูกใครได้ แต่อย่าดูถูกตัวเอง ถ้าคุณดูถูกตัวเองทุกอย่างคือจบนะคะ เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตตรงนี้มันทำให้คุณประสบความสำเร็จให้ได้ บางทีมองว่าดูมันอาจจะเหมือนซีเอ่อจริงจังไปหรือเปล่า ซีเรียสไปหรือเปล่า พูดดูแบบโอ้โห aggressive เหลือเกิน เฮ้ย เป้าหมายในชีวิตมันซีเรียสนะ จะมาพูดกันเล่นๆไม่ได้ นึกออกไหมปลายทางของชีวิตแต่ละคนคืออะไรนะคะ อันนี้เป็น keyword อันนึงที่ออยได้มานะคะ จากขุนเขานะคะ ก็คือการที่จะไปให้ได้ไกลได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องย่อตัวลงมาสุดนะคะ การย่อตัวคืออะไร ลองนึกภาพดิ เวลาเราจะกระโดด เราต้องย่อ แล้วก็กระเด้ง หรือว่าเวลาเราดีดดังหนังกระติก เราก็ต้องดึง แล้วมันถึงเด้ง หรือดึงคันธนู มันก็ต้องย่อ ดึงให้ได้ที่สุด เท่าที่จะย่อได้นะคะ แล้วก็เด้งออกไป เพราะฉะนั้น ณ ปัจจุบันใครกำลังฝึกฝนอะไร เขาบอกว่าพลังแห่งเปลวไฟ พลังแห่งความมุ่งมั่น มันจะอยู่ในที่เงียบ แต่การปล่อยความสำเร็จ มันจะอยู่ในที่แสงแฟลช ดังนั้น ออยมองว่าตอนนี้ใครกำลังหมกมุ่นทำอะไรอยู่สักอย่าง ออยยกตัวเอง ตัวอย่างออยเองนะคะ เดือนหน้าออยกำลังจะไปร้อยไมล์โป่งแยง ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของการวิ่งของออยในชีวิต เชื่อไหมว่าออยมุ่งมั่นมาตลอดเจ็ดปี เฮ้ย เจ็ดปี เจ็ดปีคืออะไร ปีแรกออยไปได้ร้อยยี่สิบห้าโล ปีที่สองออยได้ไปได้ร้อยสามสิบกิโล สามสิบห้าโล ปีที่สามออยไปได้ร้อยสี่สิบห้ากิโล เฮ้ย มันไม่จบอะ แล้วทำยังไงอะ ยอมแพ้หรอ เชื่อไหม แล้วเขาไม่ได้จัดมาอีกสามปี ปีนี้เป็นปีอีกปีที่สี่ ทั้งหมดรวมกันมาเจ็ดปีที่ออยรอไปโป่งแยงร้อยไมล์ เชื่อไหมว่าออยไปงานแกะเนี่ย มันทำให้ออยสะท้อนให้เห็นว่า การวิ่งเทรลของออยอ่ะ แม่งโคตรจะเป็นหนังชีวิตของออยเลย และเชื่อไหมในเนี้ยที่ใครฟังอยู่แล้วเป็นนักวิ่งนะ ภูมิใจตัวเองนะคะ ที่ทุกคนเป็นนักวิ่ง ได้ฝ่าฟันอุปสรรคจาก ห้า โล สิบ โล ยี่สิบเอ็ด โล ฟูลมาราธอน สี่สิบสอง โล อัลต้า ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย โลขึ้นไป เพราะอะไรรู้ป่ะ ระหว่างทางอะที่กว่าคุณจะเข้าเส้นชัยได้อะ มันจะต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แล้วคุณต้องย่อตัว คำว่าย่อตัวมาถึงการฝึกฝน วิ่งแล้ววิ่งอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้อมแล้วซ้อมอีกนะคะ เพื่อให้ศักยภาพมันเติบโตขึ้น และที่สำคัญคือคนที่เป็นนัก เอ่อ นักดนตรี ฟังออกไหมว่าเขาอะซ้อมมา ซ้อมเยอะมาก ซ้อมดนตรีอะ ตอนแรกๆฟังเพลงไม่รู้เรื่องเลย ต้องแนง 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 ติ้งดอง ติ้งดอง อะไรก็ไม่รู้ แต่พอเขาซ้อมแล้วซ้อมอีก ซ้อมแล้วซ้อมอีก จนสุดท้ายเขาไปเล่นดนตรี เขาทำได้ เออหรือแม้กระทั่งคน กีฬาโอลิมปิกอ่ะกีฬาโอลิมปิกมันสี่ปีมีครั้งอ่ะโดยเฉพาะกีฬายกน้ำหนักอ่ะคิดดูดิเขาต้องยกน้ำหนักกี่ครั้งอ่ะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เขาต้องซุ่มซุ่มซ้อมอ่ะ ในเปลวไฟที่ออยบอกในเปลวไฟคือมันต้องมีพลังงานอย่างมากมหาศาล แต่เขาอ่ะจะไปปล่อยสิ่งที่ประสบความสำเร็จในแสงแฟลชเพราะว่าตอนนั้นเขากำลังดูคุณอยู่ นะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะไปได้สุดการที่ไปถึงเป้าหมายมันต้องย่อตัวการย่อตัวคนอาจจะไม่เห็นคุณไม่เป็นไรคุณฝึกฝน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 ไปเรื่อยๆแล้วการประสบความสำเร็จมันจะมาเอง นะคะถ้าเกิดมองภาพการเหล็กพ่อค้าตีเหล็ก ตีเหล็ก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 คนนี้ตีเหล็กร้อยครั้งแล้วออกไปรบ คำถามคือดาบนั้นน่ะมัน work ไหม มันก็คง work ในระดับหนึ่งแต่กับอีกคนนึงตีเหล็ก หมื่นล้านครั้ง แล้วออกไปรบ คำถามคือไอ้เหล็กกับที่ตีอันนั้นน่ะ หมื่นร้อยล้านครั้งอ่ะ มันก็ต้องเจ๋งกว่าร้อยครั้งนึกออกไหม ดังนั้นไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดค่ะออยก็ไม่ได้วิ่งแบบนี้ได้ตั้งแต่เกิด แล้วออยก็ไม่ได้ทำนูสกินเก่งแบบนี้วันตั้งแต่แต่เกิดมันคือการฝึกฝนฝึกฝนแล้วฝึกฝนเมื่อกี้ออยไปส่งต้นน้ำแล้วออยฟังเบลล่าเบลล่าพูดมาได้จังหวะดีมากเบลล่าเขาได้รับรางวัลเอ่ออะไรสักอย่างเบลล่าที่เป็นดาราค่ะ เขาบอกว่าเขาอะไม่ได้เก่งแล้วก็ทางไม่ได้โรยกลีบกุหลาบตั้งแต่วันนี้แล้วก็เขาไม่ได้เล่นหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสดีตั้งแต่ตอนนี้แต่เขาอะมีความพยายามทั้งหมดกี่ปีวะสิบสี่ปี สิบสี่ปีนะคะที่เขาก้าวมาถึงทุกวันนี้แล้วเขาบอกว่าเขาต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยคำว่าแต่งตัวให้เรียบร้อยหมายถึงเขาต้องฝึกฝนตัวเองให้ดีให้เชี่ยวชาญจนกว่าโอกาสนั้นน่ะมันจะเข้ามาโอกาสเข้ามาปุ๊บเขาก็สามารถออกไปเฉิดฉายได้เต็มร้อยแต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนตอนนี้ สุดท้ายแล้วโอกาสมันมาหาเราอะเราก็ทำมันไม่ได้มันก็เหมือนกันกับธุรกิจนูสกินเลยเหมือนกันถ้าเราไม่ฝึกฝนตอนนี้ทำไมพี่อ๋องทำไมผู้นำหลายๆคนบอกว่าให้เราไปฝึกพูดกับคนที่ไม่อยากทำกับคนที่ไม่อยากเอากับคนที่ปิดไม่ได้แน่ๆเพราะอะไรมันคือการฝึกฝนไง ถ้าปิดได้ก็ดีปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันคือการฝึกฝนนะคะสุดท้ายแล้วพอโอกาสมันมาถึงคนเนี้ยเข้ามาถึงในวันที่เรายังยืนอยู่เราเราก็พูดได้เต็มปากร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามใจตัวเองว่าฝึกฝนพอหรือยังนะคะในขณะเดียวกันวิธีบรรลุเป้าหมายให้สำเร็จ เป็นสไลด์ท้ายๆแล้วนะคะ ใครที่ฟังวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนโชคดีมากนะ เพราะว่าวันนี้ออยก็ใส่เต็มแรงเหมือนกันนะคะ อันดับแรกก็คือให้จำกัดจุดอ่อนหรือขยะของตัวเอง ออกไปให้หมด มันคือความขี้เกียจ มันคือความเหนื่อย มันคือความขี้เกรงใจ มันคือการยอมแพ้อะไรง่ายๆ มันคือการเข้าใจอะไรได้ยาก ฉันเป็นคนเข้าใจยากจังเลยเนี่ย ไม่รู้ได้ทำมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เอาแล้วอ่ะ รู้สึกว่าทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นโอเคเลย รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย ไอ้พวกเนี้ยมันคือจุดอ่อน จุดอ่อนเราคืออะไร จำกัดจุดอ่อนของตัวเองโดยการอะไร มันคือความกลัว มันคือกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวการปฏิเสธ กลัวบ้ากลัวบอกลัวเหวกลัวหาอะไรเต็มไปหมดเลยนึกออกปะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องจำกัดจุดอ่อน โดยการทำอะไร โดยการทำให้เราตัวเองเนี่ย มีความมีความเข้มแข็ง ลองออกไปทำอะไรเลย ยากๆเพื่อท้าทายช่วยตัวเองเข้มเข้มแข็งขึ้น เก่งขึ้น เพื่อฆ่าความอ่อนแออันนั้นนะคะเช่นอย่างออยเนี่ยออยว่าออยฆ่ามาหมดละ แล้วก็โชคดีของทุกคนที่วิ่งในขณะนี้ด้วยนะคะ มันคือการฆ่าความอ่อนแอของตัวเอง โดยการที่ไปลองทำท้าทายอะไรยากๆ ออยชื่นชมพี่โอ่งอีกคนนึงนะคะ ออยก็พูดถึงพี่โอ่งหลายครั้ง พี่โอ่งอ่ะมักย่อตัว แต่พี่โอ่งก็ย่อมานานแล้วนะ พี่โอ่งควรจะกระเด้งขึ้นไปข้างบนให้สูงที่สุดให้ได้นะคะ เพราะออยเห็นพี่โอ่งนะพัฒนาตัวเองเยอะมากนะก็คือออยเห็นพี่โอ่ง weight training ไปวิ่ง trail เฮ้ยอายุเท่านี้ไปวิ่ง trail คิดดูดิ เนี่ยออยอ่ะผ่านความท้าทาย ผ่านความยากๆโดยการวิ่งร้อยโล ล่าสุดไปวิ่งภูเก็ต trail ห้าสิบเจ็ดโลผ่านไป โอ้แม่งโคตรยาก แล้วเชื่อไหมว่าถ้าเราทำสิ่งยากๆได้อ่ะ เอ่อคุณเขาเขาพูดบอกว่า คุณลองไปวิ่งมาราธอนดูดิ เอายังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันถึงเส้นชัยอ่ะต่อให้คุณจะคลานต่อให้คุณจะเดินต่อให้คุณจะไม่ไหวอ่ะแต่คุณต้องเข้าเส้นชัยให้ได้อ่ะ เชื่อไหมว่าหลังเส้นชัยอ่ะมันสวยงามเสมอ ออยเชื่อว่านักวิ่งอัลตร้าทุกคนน่ะ เจอสิ่งนี้มาหมดแล้วเพราะฉะนั้นคุณเจอสิ่งนี้มาหมดแล้วว่าอะไรที่อยู่ในนูสกินน่ะ มันได้มาหมดแน่นอน เพราะว่าพวกเราผ่านสิ่งที่ยากที่สุดอะมาแล้วออยก็รู้สึกได้ว่าวันที่ออยวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโลไปได้อะเพชรบอกว่าผมก็เจ็บเจ้ ผมก็เหนื่อยเจ้ ผมก็ยังไปเลยวันนั้นออยท้อมากแต่เชื่อไหมว่าหนึ่งร้อยหกสิบหกโลรอบเนี้ยโป่งแยงออยต้องเป็น finisher ให้ได้ เราต้องพยายามทำตัวเราเองให้เป็น finisher ให้ได้ นะคะฆ่าความอ่อนแออันนั้นไปแล้วเราจะสามารถทำอะไรในสิ่งที่ง่ายๆได้หมดอ๋อออยนึกภาพถึงอันนึง ออยบอกลูกสาวลูกสาวเอ่อต้นน้ำอ่ะจะต้องสอบเข้ามหนึ่งนะคะหอวังออยส่งเขาไปเรียนพิเศษแบบ incentive มากๆมันเป็นสิบวันอันตรายสิบวันอันตรายเนี้ยต้นน้ำบอกแม่หนูเหนื่อยมากเลยแม่หนูท้อเขากลับมาเขาร้องไห้ทุกวันเลยบอกต้นน้ำผ่านไปให้ได้นะลูกหนูต้องเอาให้สำเร็จสุดท้ายแล้วเขาสอบมหนึ่งเข้าหอวังได้แล้วรู้ไหมว่าตอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นมาต้นน้ำพูดคำนี้เสมอว่าแม่ถ้าหนูผ่านครูโจ้ไปได้หนูว่าหนูผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้หมดแล้วแหละเออเว้ยเรื่องจริงเพราะฉะนั้นไอ้ที่ผ่านมามันง่ายหมดเลยสำหรับเขาอ่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เคยหาอะไรสิ่งที่ยากที่สุดไปลองทำไปลองวิ่งดูก็ได้ออยเชื่อว่าได้แน่นอนนะคะอีกอันนึงวิธีการบรรลุเป้าหมายสำเร็จคือฝึกฝนฝึกฝนอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำว่าหมกมุ่นมันก็คือนักกีฬามันก็คือนักกีฬาหมกมุ่นหมกมุ่นหมกมุ่นทุกวันนี้ เป้าหมายของออยคือการทำให้ทีมงานไปอัมสเตอร์ดัมให้ได้ อย่างน้อยสี่คนในปีนี้ นี่คือสิ่งที่ออยมุ่งมั่นมากและออยตั้งใจทำโป่งแยงร้อยไมล์ของออยสำเร็จปีนี้ออยเอาแค่นี้พอ ปีนี้ออยเอาแค่นี้พอออยมุ่งมั่นมากๆเพราะฉะนั้นออยหมกมุ่นกับสิ่งนี้มากๆแล้ววันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเราพยายามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นนะคะสุดท้าย เราถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังตั้งเป้าหมายแล้วค้นหาน่ะ มันมากพอกับที่ทุกอย่างที่ต้องแลกกันไหม บางคนน่ะ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้มากพอมันก็เลยไม่ไม่อยากแลกนะคะ ออยเลยอยากขอให้ใช้คำนี้นะคะ ถ้าอยากเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จ หรืออยากจะเป็นคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ประสบความสำเร็จมันแค่จะต้องเลือกว่าจะเจ็บก่อนหรือจะเจ็บหลังเพราะยังไงก็ต้องเจ็บเจ็บจากการมีวินัยที่นำไปสู่ความสำเร็จหรือจะเจ็บใจจากการให้โชคชะตาเป็นคนเลือก ไม่ว่ายังไงมันจะสำเร็จอยู่แล้วแหละเอ้ยไม่ว่ายังไงก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแหละจะเจ็บวันนี้จากการมีวินัยหรือจะเจ็บจากการเจ็บใจจากการให้โชคชะตามันเลือก โดยการที่สมมุติว่าบางคนบอกว่าขี้เกียจการออกกำลังกายมากเลย ขี้เกียจการออกกำลังกายวันนี้ออกกำลังกายมันเจ็บตัวมันเมื่อยตัวไปหมดเลยมันท้อไปหมดเลยมันก็เจ็บไง แต่ปลายทางมันคืออะไรดิเจ็บอยู่ <laughs> ปลายทางมันคืออะไรอะมันคือสุขภาพแข็งแรงหรือว่าคุณจะไม่ยอมเจ็บในวันนี้ แต่ว่าคุณสุดท้ายคุณก็จะไปเจ็บจากการเจ็บป่วยอยู่ดี ไปจ่ายตังค์ให้หมออยู่ดี หรือว่าวันนี้คุณจะเจ็บเพราะคุณมีวินัยในการฝึกฝนในการไปพูดในการฝึกการปฏิเสธ ฝึกการคนที่แบบไม่สนใจคุณที่ว่าบ้า ธุรกิจไรโง่ไม่ได้เรื่อง มันเจ็บ แต่คุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตปลายทางคุณเห็นแน่นอนหรือคุณจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สุดท้ายก็ทำงานประจำไปเรื่อยๆสุดท้ายเกษียณแล้วก็ออกออกแล้วก็ไม่มีคุณค่าอะไรมันก็เจ็บเหมือนกัน ชอบที่พี่อ๋องพูดบอกว่า เขาพูดบอกว่า พลังมาเต็มขอบคุณนะคะเพชรที่ตื่นวันนี้ <laughs> นะคะ ก็คือบอกว่าพี่อ๋องบอกว่าเอาลองไหมล่ะถ้าให้คุณน่ะเอาลูกไปเป็นตัวประกันอยู่อีกปลายทางหนึ่งแล้วเอาปืนชี้เอ่อยิงหัวที่ลูกใครมีลูกให้คิดแบบนี้นะถ้าคุณทำ ที อาร์ มีปิดการขายไม่ได้สี่เซตหรือเป้าหมายอะไรคุณสักอย่างลูกคุณจะเสียชีวิตคำถามคือคุณยอมปะนี่แหละคือการเลือกจากสิ่งที่คุณเจ็บแสดงว่าคุณไม่ได้เจ็บมากพอนี่ไงเราจะสามารถทำได้ทุกอย่างถ้ามีความเจ็บปวดมากพอแสดงว่าการเอาปืนเนี่ยไปจ่อหัวลูกเนี่ยคุณเจ็บแน่นอนคุณยอมแลกคุณเชื่อป่ะว่าคุณจะยอมแลกแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าอืมเดี๋ยวก็ได้ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีเดี๋ยวปีหน้าก็ไปก็ได้อันนี้แสดงว่าเป้าหมายคุณยังไม่เจ็บปวดมากพอเหมือนกับหมอที่บอกคุณบอกว่าถ้าคุณไม่ลดน้ำหนักวันนี้คุณจะต้องตายอันนี้เจ็บแม่งกลับมาลดน้ำหนักชิบหายเลย <laughs> นะคะหรือทำชิบหายเลยนี่แหละมันคือความเจ็บปวดมันคือการตัดทางถอยไงเหมือนผู้นำหลายๆคนเขาตัดทางถอยของตัวเองอะนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยตัดทางถอยตัวเองไปเลยออยได้ยินพี่ลี่วันก่อนพี่ลี่บอกว่ากลับไปรอบนี้จะไปลาออกแล้วจะทำนูสกินให้เต็มที่นะคะเจ็บปวดมากพอไหมกับสิ่งที่เราต้องแลกถ้ามันเจ็บปวดมากพอมันทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้แน่นอนออยเชื่อว่าเป็นแบบนั้นแน่ๆนะคะตัดทางถอยปิดประตูแพ้ใช่ใช่ค่ะถามคำถามตัวเองคำนี้ให้ดีนะเราจะสามารถทำได้ทุกอย่างถ้าเรามีความเจ็บปวดมากพอและถ้าเกิดเราทำไม่ได้ก็แสดงว่าความเจ็บปวดนั้นมันไม่มากพอค่ะแค่นั้นเองนะคะ